เฮ้ยไอ้พวกเด็กเหลือขอไอ้พวกเด็กอ้วนทั้งหลาย เฮ้ยท้ายแล้วแกก็หนีฉันได้ตลอดเฮ้ย ตราบใดที่แกอยู่ในโรงงานของฉัน ไม่ช้าก็เร็ว มันจะต้องจบ แล้วกลายเป็นไอศครีม <laughs> ฉันอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย เอาละ ตอนนี้เราต้องหาทางติดต่อกับเจให้ได้ เราลงมาที่ไหนกันเนี่ย ข้างใต้นี้เป็นใต้โรงงานของมันนั่นเหรอ เฮ้ย ทางที่เราจะต้องไปต่อ ต้องหาวาล์ว3ตัวโอเค ข้างล่าง เฮ้ยโอ้โหมีลูกน้องไอ้เจ้ามินิลอส เดี๋ยว ตรงนี้มีไอ้น้ำ อันนี้มันห้องติดต่อเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปหาของก่อน ตอนนี้เราต้องหาของเราจะไปทำปืนโอเค ทางนี้ก็ขึ้นได้แต่เดี๋ยวนะเราต้องหาของเฮ้ย โอ้โหแบตเตอรี่ได้แบตเตอรี่แต่เริ่มเลยโอเค เอาละเราจะไปทำปืนไมโครเวฟกัน มันมีกี่ตัวเนี่ยข้างล่าง เฮ้ยเจอเหล็กด้วยโอ้โหเจอของรัวๆตอนนี้ ไปข้างบนก่อนเดี๋ยวเราจะต้องเคลียร์ทีละรอบนะฮะ เล่นไปปามี่แล้วไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวเล่นเป็นไหมเดี๋ยวมันจะช้าเกินไปโอเค ในปามี่เขาเรียกว่าปามี่ผสมร่างไหม เอาปลดสวิตช์ตรงนี้ก่อนมามันต้องโชว์โหดซะหน่อยในไหม ไม่มีโอเคเดี๋ยวเราเขียนบูปินกันเลย ปึ๊บ โอ้มาแล้วบูปิน เอาล่ะเดี๋ยวเราต้องหาของทีละอย่างมีของ3อย่างที่ต้องใช้ นี่เอาแบตเตอรี่ไปก่อน ปึ๊บ โอเคเรียบร้อย เฮ้อ ระวังอย่าให้มินิลอสจับตัวได้ ได้แล้ว1ชิ้นอีก2อย่างเท่านั้น ลงไปหาไม้ข้างล่างก่อน ระวังอย่าให้มินิลอสเจอตัว ถ้ามินิลอสไม่เจอตัวโอ้โหเจอไม้ก่อนเลย โชคดีจริงๆเปิดปุ๊บเจอปั๊บ เอาละ มินิลอสระวังนิดนึงนะ ถ้าเกิดมินิลอสมันร้องปุ๊บ ไอ้เจ้าลอสตัวใหญ่ไอ้เจ้าตะลุงไข่ไอติมมันมาแน่ เร็วดิ รีบเดินดิเว้ย ปิด <laughs> กว่าจะไปได้แต่ละทีโอเคเหลืออีกชิ้นเดียวเท่านั้นโอ้โห รวดเร็วทันใจเป็นไงอะ ไม่อย่าให้ปามี่เข้าสิงก็พอเดี๋ยวจะหลงทาง <laughs> ไอตัวพาหลงทางเธอด้วยเอาเหล็กไป เดี๋ยวลวดทองแดงค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้เราจะต้องเอาวาล์วให้หมด ของสำคัญทุกอย่าง เราจะเล่นแบบ professional ฮะ professional ก็มาว่ะ นี่ใส่เข้าไปโอเค เราต้องเอาวาล์วตรงนี้ แต่ก่อนอื่นเราต้องเอาไมโครเวฟไปทุ่มก่อนไมโครเวฟมาไมโครเวฟมา ระวังด้วย นั่นละ เอา ของอีกชิ้นเรียบร้อย ได้แล้วปืนไมโครเวฟกำลังจะมาแล้ว ตอนนี้ตะลุงลอสน่าจะตามหาเราแล้วเพราะเสียงไมโครเวฟดังเรียบร้อยปืนไมโครเวฟ เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปเปิดห้อง ฟึบ โอเคหูยรวดเร็วทันใจ เฮ้ยนั่นมันภาพของใครอะ โรงเรียนมัธยมต้นอีเกิลจูเนียร์ที่นี่เต็มไปด้วยพระและแม่ชีที่แสนชาญฉลาดโรงเรียนของฉันโรงเรียนสุดที่รักของฉันในบ้านวอชิงตันของฉันที่นี่เต็มไปด้วยทุ่งหญ้าเขียวขจีและบรรยากาศสีเงินที่แสนอบอุ่น เฮ้อ วันนี้ฉันจะได้เรียนอะไรนะฉันอยากเรียนเกี่ยวกับเรื่องพืชกับสัตว์จังเลย
In animals. <laughs>
พระที่นี่นั้นมีหลายอย่างที่อยากจะสอนฉัน
Teach me.
ทำไมคนแก่ถึงต้องจริงจังกันด้วยนะ ถ้าเกิดฉันแก่ไป ฉัน
Bald and
จะหัวล้านและอ้วนไหมนะ ฉันจะเป็นคนสำคัญไหมนะฉันก็หวังว่าอย่างนั้น บางทีฉันก็เหมือนจะจำได้ว่าแม่ของฉันเป็นใครแต่ฉันก็จำไม่ได้
Remember anything.
เอ๋ นั่นกุญแจของพ่อนี่นาเอ้า พ่อทำตกไว้เหรอ เฮ้ยนี่มันรูปใครเนี่ย มันไม่ใช่เวลาที่เราจะมาดูรูปคนอื่นแล้วรีบเลย เฮ้ย เราต้องเอาน้ำแข็งไปน้ำแข็งมีวาล์ว โอเคเราได้วาล์วสีเขียวแล้ว แต่ก่อนอื่นเราต้องเอาไปละลาย ไอ้โอ้โห มาจ้าเอ๋พอดีเลยมินิลอสมาดิก็มาดิคิดว่าจะจับตัวไม้ผู้รวดเร็วคนนี้ได้เหรอฮะนึกว่าเดอะแฟตเมื่อก่อนเพื่อนเรียกว่าเดอะแฟตเอ้ย โธ่ ถ้านายปามี่ไม่มาสิงร่าง <laughs> โอ้ยติดอีกถ้านายปามี่ไม่พาสิงร่างพาหลงอ่ะไม่มีทางที่แกจะจับตัวจะได้หรอกนะเจริญลุงไข่ติม เกือบเห็น ดีแล้วเบรกทัน โอเค ละลายเร็วๆ เราต้องดูไว้ชัวร์ก่อนว่ามันละลายไหม เร็วเราจะรีบไปหาเจแล้ว เฮ้ยโอ้โห มันร้อนด้วยต้องบอกเจให้รู้ว่าตรงนี้มีไอร้อนอยู่ แต่ขอละลายก่อน วาวละลายมาแล้ว โอ้ยเราได้วาวสีเขียวแล้วต้องให้เจช่วยปิดไอน้ำ ก่อนอื่นต้องรีบติดต่อเจเลย เอาละ เจ เพื่อน ฝากด้วยนะ ฮัลโหลเจ
Jay, are you okay?
ตรงนี้มีไอน้ำอยู่ช่วยเราหน่อยเพื่อน
Perfect. Now leave it to me.
ได้เลยไหม เดี๋ยวเราจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ ก่อนอื่นเราต้องรีบหาของก่อน ต้องช่วยไหมด่วนเลย มาปืนกู้ใจ ข่าวนี้แหละตะลุงขายไอติม แกไม่รอดแน่ฉันจะช่วยเพื่อนฉันจะต้องช่วยเพื่อนให้ได้ ภารกิจของไม้ เราต้องช่วยทำให้สำเร็จ ต้องหาของก่อน ไม่มีเลย ของไปอยู่ไหน โอ้เจอแล้วเจอกระปุกไอติมแล้วเดี๋ยวต้องใช้ ตอนนี้เราต้องหามือจับประตู เฮ้ยตะลุงขายไอติม ไอ้รถมินิมันร้องอยู่ตรงนู้น ใช่แล้วแกไม่อยู่จริงๆด้วยมันร้องอยู่ตรงนู้นไง มือจับมือจับ นี่ไงมือจับ โอเค ได้แล้วไปดีละอย่างละเจ นายอย่าให้ปามี่มันเข้าสิงนะ <laughs> ปามี่มันเข้าสิงนี่หลงกันเลยนะมันจะช้าเราต้องรีบหุยนึกว่า speedrun เถอะขอโทษด้วยนึกว่า speedrun เถอะช่วยแอป เอาละตะลุงขายไอติมไอ้มินิลอสมันจะร้องก็ปล่อยมันร้องไปไม่ได้แกอยู่แล้ว ตอนนี้ต้องรีบเลย มินิลอส ไอ้มินิลอสมันอยู่ทั่วเลยอ่ะก็เพราะมันเป็นโรงงาน เรียบร้อยได้แล้วโอเคภารกิจต่อไปไปด่วนเลยเอากระปุกไอติม เฮ้ยโอ้โหมันร้องอะไรตรงนี้แล้วมันใช่ดี <laughs> เฮ้ยเจ้าวิดีลอสเกนี่ มาดักหน้ามันดักหน้าแบบนั้นน่ะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปเอากระปุกไอติมก่อน เราต้องไปเก็บน้ำมัน มาหล่อลื่น โอ้โหแล้วมาดักแบบนี้ เอาไงเนี่ย ไม่อยากให้แกมาทางนี้ไง นี่มันแกล้งกันชัดๆนะเนี่ยเจ้ามินิลอส เฮ้ยแล้วฉันเก็บปืนนั้นมานะ จะใส่แกให้ เอาละ โอ้ยเห็นก็เห็นช่างมันเถอะวะเห็นก็เห็นช่างมันเถอะวะแกที่ไหนอะแกที่ไหนอะ มาดิ แกที่ไหนล่ะรีบเลยรีบเลยจะแวบจะแวบกูความเร็วเป็นไงความเร็วปึ๊บมา เอาละตอนนี้เราต้องทำภารกิจต่อไป เออไอเด็กคนนี้ถึงจะดื้อหน่อยก็เถอะนะแต่ฉันบอกเลยว่าฉันเนี่ยความฉลาดเป็นกฎ เฮ้อไหมนี่ความฉลาดอย่างน้อยกว่าฉันอีกนะฉันคือเจ the Lantern <laughs> เจ เดี๋ยวไอ้ปามี่อะไรว่าเจ the Lantern เอาไปก่อน ชื่อเท่จะตาย เอ้าไอ้เจ้ามินิลอสแกว่างงานนี่แอบอู้นี่ฉันจะบอกตะลุงลอสใหญ่นะ เออแกว่างไงฉันเห็นแกว่าง เดี๋ยวฉันบอกบิ๊กลอสนะเว้ย เอาละตอนนี้ เราต้องเรียกว่าใจแอนลอสไหม <laughs> ใช่ไหมใจแอนลอสลอสยักษ์ไอ้นี่มินิลอสไงใจแอนลอสไปเลย ตามมาตามมาแกตามมานี่นี่ยังไง แกไม่มีงานทำมันฉันเห็นแกว่างฉันก็เลยหางานให้แกทำเฉยๆแหละไม่มีอะไรหรอกตามมา <laughs> เฮ้ยผิดโอ้ย โถ่เอ้ยผิด ไอ้บ้าเอ้ยเกือบแล้ว เฮ้ยถ้ามันติดไม้นะเรียบร้อยเลย มันไม่ได้ไงมันไม่ได้ เราต้องล่อไป โหยถูกขยะตูจะบดก่อนนะเนี่ย เร็วตามมา แกเช็ดให้ไวกว่านี้ไม่ได้เหรอ เออ โยนก็ไม่แม่น เจนายโยนแม่นๆหน่อยดิ <laughs> เจเอ้ยบอกแล้วอย่าให้ปามี่เข้าสิงโอ้โห แล้วบอกจะ professional ฮะแต่เนี้ยก็ speedrun ให้อยู่เออ เร็วเช็ดมามินิลอสด่วนเลย มันจะเช็ดทีละแผ่น แผ่นหนึ่งก็ สักพักหนึ่งอยู่นะ มาแล้วตามแผนของเรามินิลอส แกฉันจะขอจมูกแกหน่อยนะ ฉันเอาไปปิดไอ้น้ำให้เพื่อนฉัน ฉันขอยืมหน่อยแกไม่ตุยหรอกเออเดี๋ยวตะลุงก็สร้างมาใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเอ้าเอ้าโดนแล้วโดนแล้วมินิลอสน้อย เอาละโอ้ยจมูกมาแล้ว yes ตามแผนโอเคตอนนี้เรา ได้จมูกมินิลอสมาแล้ววู้ นี่ ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวลืม <laughs> โหใช้จมูกเยอะเอาล่ะเดี๋ยวเราต้องรีบเก็บน้ำมันก่อน นี่ไงน้ำมันหล่อลื่น ขอหน่อยนะ เรียบร้อย อ้าวว่าไงมินิรถแปลกๆแกทำอะไรอ่ะฮะมาดิโอ้ ตัน <laughs> ไปดีกว่า เอาล่ะตอนนี้เรามาถึงสถานีนี้แล้วต้องรีบเลย ไป หล่อลื่นแล้วหน่อย ลืมไม่ได้เลยฮะต้องรีบเลยตอนนี้ วาว มันเปิดไม่ได้ ถึงเราใช้จมูกไปก็เท่านั้น มินิรถ ดีนะข้างล่างมันมีตัวเดียว ไม่งั้นตะลุงรถใหญ่มันมาแน่ หล่อลื่น เรียบร้อยโอเค เอาล่ะเหลือแค่จมูกใส่ ไม้รอก่อนนะเพื่อนฉันจะรีบเลย แค่นี้เราก็สามารถปิดวาล์วน้ำได้แล้ว โอ้ไอ้น้ำเพื่อนจะได้เข้าไปเอาของด่วนเลยด่วนเลย นักสืบเจนักสืบเจทำงาน เอาผิดโอ้ <laughs> ผิดประตู นี่ นักสืบเจนี่ไงโอเคตอนนี้เรากั้นวาล์วไอ้น้ำได้แล้ววู้ ไปละ ไหมฉันทำภารกิจเสร็จแล้วนะต่อไปก็ตานายแล้วนะ ด่วนเลยรีบกลับไปห้องควบคุม เราต้องรีบบอกไหม เพื่อให้ไหมหนีออกมาให้ได้ ไอ้เจ้ามินิลอสไอ้เจ้าพวกนี้มันเดินแบบ ตอกเต็กตอกเต็กเดินให้เร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอ เอาละ ไหมเรามาแล้วเพื่อน โอเคไหมไปต่อได้เลยเพื่อนตอนนี้เราปิดวาล์วไอ้น้ำให้แล้ว ขอบคุณมากเจ เอาละ เฮ้ยเจ ทำไมวาล์วน้ำยังไม่ปิดอ่ะ เฮ้ย ไอ้น้ำยังอยู่เลย เอาเจลืมอะไรเนี่ย เอาโห เข้าไปเอาวาล์วไม่ได้ เดี๋ยว เอาละรอวาล์วแดงไปใส่ก่อน เดี๋ยวนะ เจ เพื่อนนายลืมอะไรเนี่ย อะไรทำไมภารกิจทำเสร็จแล้วนายบอกว่าเสร็จแล้วแต่ทำไมไอ้น้ำมันยังอยู่เลยล่ะ โธ่เจนายลืมอะไรหรือเปล่าเนี่ย เอาไม่เป็นไรเราเอาวาล์วนี้ไปใส่ก่อนทางไหนวะเนี่ย โธ่ก็บอกแล้วไหมอย่าให้ปามี่มันเข้าสิง เฮ้ยไอ้น้ำยังคาอยู่เลยอะลืมอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวคิดไม่ออก ก็ทำปกติแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ยโอ้โหมาจับได้อีกเฮ้ยเสียเวลาไหมเนี่ยเดี๋ยวลุงรอสมันก็ลงมาอีกโหเราอุตส่าห์แอบได้เนียนที่สุดแล้วนะ เดี๋ยวนะเราจมูกใส่แล้วมันก็เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วลืมอะไรวะ ตอนนี้ลืมทางแล้วเนี่ย โอเค ได้สีแดงก่อน สีน้ำเงินก็ต้องเข้าไปเอาของอีกโอ้ย <laughs> โอ้โหสีเขียวกับสีน้ำเงินไม่ได้อะ เจมันลืมอะไรของมันวะเนี่ยโถเพื่อน อีกสองวาล์วมันต้องใช้ของในนั้น เดี๋ยวนะ เราต้องโทรหาเจใหม่โทรหาเจเพื่อกลับไปทำภารกิจ เจ โถเอ้ยลืมอะไรวะเพื่อน มันร้อนเนี่ยมันเข้าไม่ได้โอ้โห คิดไม่ออกคิดไม่ออกคิดไม่ออกโทรบอกเจก่อนเพราะว่าเจตามภารกิจอยู่ฝั่งนู้น โอ้ยลืมเปิดวาล์ว โอ้ยดูหัวจะปวด โอ้โหเอาจมูกใส่แล้วลืมเปิดวาล์วมันต้องเปิดด้วยอ่ะ นึกว่าใส่ไอตัวหล่อลื่นแล้วมันเปิดเลยโอ้โห ลืมได้ยังไงดีอ่ะ โอ้ย ไหมบ่นยับแล้วมั้งป่านนี้ เฮ้ยไหมเอ้ยขอโทษเพื่อนเราขอโทษขอโทษจริงๆ ไม่รีบแล้วรีบด่วนแล้วไหมรอแป๊บหนึ่ง เรารีบหลุดแล้วเพื่อน <laughs> ไหมเราขอโทษขอโทษนายจริงๆ ฮัลโหลไหมเราปิดวาล์วไอ้น้ำให้แล้วนะเราลืม โธ่โธ่เจเอ้ย <laughs> โอ้โหเล่นเองหัวจะปวดเองนะตอนนี้ โอเค ตอนนี้เราได้วาล์วเขียวแล้ว โธ่ แค่ปลายจมูก ลืมเฉยเอาไอ้ตัวน้ำมันไปใส่แล้ว ทำไมไม่กด คือวาล์วมันจะลงเองเลยเหรอปามี่พอมันหล่อลื่นเสร็จปุ๊บมันจะลงเองเลยเหรอ <laughs> มันก็ต้องเปิดดิเว้ยโถ่เอ้ยเสียเวลาเนี่ยเสียเวลาเลยโอ้โห ตอนแรกออกจะเร็วนะตอนแรกออกจะเร็ว โอเคเหลือแค่วาล์วเดียวเท่านั้นเราต้องเอาทองแดงไปใส่ เราเห็นทองแดงมันอยู่ข้างในอ่ะ ตอนนี้เราปิดกั้นวาล์วแล้วไอ้น้ำ ยังไงเราก็ไม่โดนไอ้น้ำแล้ว เอาของก่อนเอาของก่อน ถูกรู้อยู่หรอก เราจำได้เลยว่าทางนี้ เอาละ ของชิ้นท้ายไปละจ้า ตอนนี้เราได้ทองแดงแล้ววู้ฮู้ เหลือแค่วาล์วเดียวเท่านั้น ตอนนี้หน้าที่ของเราคือไปเอาวาล์วสีน้ำเงินด่วนเลย รอแป๊บหนึ่งนะเจ เราจะทำภารกิจเสร็จแล้วอะ จริงๆมันจะไม่ช้าขนาดนี้อะถ้าไม่เป็นเพราะนายอะ <laughs> ขอโทษขอโทษไว้ไหมขอโทษ เอาละ นี่ไงพันแล้ว มาได้เวลาดึงวาล์ว โหตะลุงลอส มาไม่ทันผมหรอกไม่ทันผมสักอย่างจะบอกให้โหเป็นไงอะ <laughs> มินิลอสจะร้องก็เท่านั้นน่ะโถตะลุงลอสไม่ทัน ไหมผู้ปาดเปรียวความเร็วความเร็วโอ้ยด่วนเลย มาแล้วมั่งมาแล้วมั่งเฮ้ยตะลุงลอสตัวใหญ่ ความเร็วเหนือเสียงจะบอกให้ ผมนี่เร็วสุดในกลุ่มแล้วนะ คนที่เร็วสุดในกลุ่มคือไม้นะจะบอกให้ ฉลาดที่สุดคือเจ แล้วก็ชาลี ผู้แข็งแกร่ง <laughs> เขาว่ามาอย่างนั้นน่ะ ชาลีบอกเองเฮ้ยจะร้องอะไรตรงนี้เล่า มันต้องไปมันต้องไป เอาละ ยังไงก็เหลือแค่วาล์วเดียวเท่านั้น ตะลุงขายไอติม ด่วนเลย นี่ไงเหลือวาล์วเดียวเรียบร้อย ต้องหมุนก่อนโธ่เอ้ย มาแน่เลยตะลุงรถ เอาได้แล้ว โอ้โหต้องหมุนให้วาล์วมันไอ้นี่อันนี้จมูกใครอะ โอ้โหตะลุงรถไม่มาผมไปแล้วนะ ไม่มาผมไปแล้วนะผมบอกก่อน โอเค see you again later see you again later ไปแล้วล่ะบ๊ายบายวู้ ไปแล้วล่ะวู้ เฮ้ยเราตกมาที่ไหนเนี่ย
Stop falling.
เฮ้ยเจ เฮ้ไม่ วู้
Yeah.
โอ้ยในที่สุดเราก็ทำได้จะนายไม่ไปหลงอะนะ
Suspicious. Near here, there's a lot of deviants.
โอ้โห ตอนนี้ไมค์กับเจก็พบกันแล้วครับผมโอเค ได้เวลาไปช่วยเพื่อนคนต่อไปใช่ไหมเหลืออีก2คน โอเค ice scream 5ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมเย้โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเนื้อเรื่องสุดจะเข้มข้นครับผมตอนนี้มาที่ภาค5แล้วมันต่อกันจัดๆเลยครับผมก็ถ้าใครอยากให้ภาค6มาเร็วๆฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ในภาคที่6ครับผม